สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับต้อนรับสู่รายการ Siamsport เจาะประเด็นนะครับประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้อยู่กับเรา สาม คน ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
และการตัวหน้าล่าข่าวแมนยูครับ
หัวข้อที่จะคุยวันนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยวันจันทร์เราจะสรุปประเด็นร้อนนะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะขอโฟกัสไปที่เรื่องการลุ้นแชมป์เพียวๆเลย
ครับผม
ครับ
อืม
เพราะว่าจากการที่อาร์เซนอลสะดุดในนัดล่าสุดเนี่ยทำให้ซิตี้เนี่ยโอ้โหยิ้มอ่อนๆแล้วว่าเฮ้ยมีโอกาสแซงได้เหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าเส้นทางหลังจากนี้จะเป็นยังไงแล้วท้ายที่สุดคิดว่าซิตี้หรืออาร์เซนอลจะเป็นแชมป์ซีซั่นนี้รอชมกันได้เลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนครับเริ่มจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองครับ
เออ
มาก่อนกีฬาคือน้ำใจนักกีฬานะครับจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับ
อืม วันนี้ขอคำว่าปืนเรือลุ้นแชมป์กันสองทีม
อืม
<laughs>
ปืนเรือลุ้นแชมป์กันสองทีม
เออ
โอเค
ยาวซะด้วย
ยาวมากบิดโน้ตซะด้วยนะฮะขอบคุณทางด้านของ KBank ครับธนาคารกสิกรไทยที่มาพร้อมกับบริการ
ครับ
K Plus นะครับแอปพลิเคชันบนมือถืออย่าลืมโหลดมาใช้งานกันได้นะครับรวมไปถึงครับรถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดมาพร้อมดีไซน์ภายนอกโดดเด่นนะครับชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคันและชุดสติกเกอร์ จี แอล Next Edition เสริมเอกลักษณ์ด้วยวัสดุแต่งคอนโซลและแผงประตูลาย Kevlar ครับเพลินไปกับจอทัชสกรีน
ครับ
เจ็ด นิ้ว รองรับเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect พร้อมด้วยระบบความปลอดภัยครบครันนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่รถโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือว่าจะไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ได้นะครับผม
ครับอ่ะลุยกันเลยโค้ชแอ็ก
ครับผมนะก็เริ่มต้นกันที่เกริ่นสักนิดนึงเกี่ยวกับสถานการณ์ของอาร์เซนอลณเวลานี้แล้วก็เกมล่าสุดที่เสมอกับเวสต์แฮมเนี่ยมันเสียหายถือว่าพลาดแค่ไหนนะฮะ
อืมอืม
ครับ
ก็นัดล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์เลยนะครับอาร์เซนอลเสมอกับเวสต์แฮม สองสอง ชนิดที่ว่าทำสองแต้มหล่นแบบน่าน่าน่าผิดหวังนะครับน่าเสียดายเลยนะโทษใครไม่ได้ด้วยขณะอาร์เตต้ายังบอกเลยว่าเราต้องโทษตัวเองนะครับแล้วก็นำก่อน
ครับ
สองศูนย์ แม้ว่าจะมีช่วงที่โดนเวสต์แฮมไล่มาก่อน หนึ่งต่อสอง ก่อนจบครึ่งแรกก็ตามแต่ครึ่งหลังก็มีโอกาสจากลูกจุดโทษของซาก้าและยิงไม่เข้าแต่ถึงกระนั้นก็ควรจะปิดเกมให้อยู่
อืม
อืม
แต่ปิดไม่ได้แค่ไม่กี่นาทีต่อมาก็โดนตีเสมอเลยนะครับจากจาร์ลอตโบเว่น
ครับ
แล้วก็ท้ายเกมอาร์เซนอลก็เริ่มบุกบทคู่ต่อสู้เริ่มไม่เข้าแล้วแล้วก็เหมือนจะเป็นคู่ต่อสู้ที่เริ่มดีขึ้นดีขึ้นพละกำลังดีกว่าด้วยนะครับก่อนหน้านี้พูดถึงจุดโทษหน่อยที่พลาดไปของบูกาโยซาก้านะครับ เขาบอกว่าซาก้ายิงเข้ามาตลอดเลยนะ แต่มาพลาดในในเกมที่ไม่ได้เจอทีมใหญ่ แต่ความกดดันคนละเรื่องนะ
อืม
ผมว่าอันนี้สื่อเองก็พูดเหมือนกันว่ามันน่าจะมาจากความกดดันเล่นงานนะฮะ เท่ากับว่าตอนนี้ สอง เกมติดต่อกันแล้ว ตั้งแต่นัดที่แล้วก็นำลิเวอร์พูล สองศูนย์ แล้วก็โดนตีเสมอ สองสอง นัดนี้ก็นำเหมือนกัน สองศูนย์ โดน สองสอง ปัญหาตอนนี้อาร์เซนอลต้องกู้เรื่องสภาพจิตใจ แล้วก็เรื่องของการรับมือความกดดันมาให้ได้
ครับ
เหมือนครึ่งแรกจะเริ่มได้ดีตลอดแต่ครึ่งหลังชอบแผ่ว
อืม ใช่ ใช่สื่อถึงขั้นบอกว่าบางทีเล่นไปแบบ สามสิบ นาทีแรก เล่นอย่างกับแชมเปี้ยน แต่เล่นไปแล้วค่อยแผ่ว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 
คือถ้ามันมันมีเหตุการณ์แบบนำสองลูกก็โดนตีเสมอสองสองแค่ครั้งเดียวในเกมลิเวอร์พูลเนี่ย เรายังมองว่าสมาธิหลุดพลาดกันได้ แต่พอมันเป็นสองเกมติดเนี่ย
จริง
มันไม่ใช่แค่สมาธิหลุดระหว่างเกมละ มันเป็นคำว่าแรงกดดันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะซิตี้เขาก็แบบหลังๆมาก็ไม่สะดุดเลยนะ
ใช่นะ
ชนะอยู่เรื่อยๆเลย
ใช่บางครั้งถ้าคนที่ยังรับมือกับแรงกดดันไม่ได้เราจะสังเกตทีมลุ้นแชมป์หรือทีมที่ต้องลุ้นอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม
พอโดนความกดดันหนักๆอ่ะตั้งใจมากเกินไปจะกลายเป็นเกรงกลายเป็นพลาดกันเองมันเราเห็นกันบ่อยจริงๆนะ
ใช่ ใช่ครับ
ถูกต้องนะครับอ่ะคราวนี้เรามาลองดูสถานการณ์โดยรวมของตารางคะแนนแล้วก็โปรแกรมหลังจากนี้ของ สอง ทีมลุ้นแชมป์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลหรือว่าแมนซิตี้ก็ตามอย่างที่บอกพออาร์เซนอลสะดุดไปเนี่ยแต้มมาเริ่มจี้เข้ามาเรื่อยๆฝั่งของเป๊ปก็น่าจะมีความใจชื้นมากขึ้นในการได้ลุ้นแชมป์ต่อไปนะครับมาดูกราฟตัวนี้ของ
อือฮึ
Sky Sport นะครับชัดเจนเลยก็อันดับหนึ่งกับสองเนี่ยบี้กันอยู่ติดๆนะฮะฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยจะเล่นมากกว่าหนึ่งเกมนะครับสามสิบเอ็ดนัดแล้วก็มีแต้มอยู่เจ็ดสิบสี่แต้มนะครับประตูได้เสียบวกสี่สิบสามส่วนซิตี้อันดับสองเล่นไปสามสิบนัดมีเจ็ดสิบแต้มนะครับแล้วก็ประตูได้เสียบวกห้าสิบซึ่งประตูได้เสียดีกว่าอาร์เซนอลด้วยซ้ำ
ครับ
ยิงเยอะนะครับก็ถ้าเกิดซิตี้เก็บส่วนที่ตกค้างได้หนึ่งเกมเนี่ยก็จะมีแต้มจี้เข้ามาเหลือแค่หนึ่งแต้มเท่านั้น
ครับผม
คราวนี้เรื่องของโปรแกรมหลังจากนี้นะครับดูกันตามภาพไปเลยนะฮะเดี๋ยวอาร์เซนอลเนี่ยจะมีการเปิดบ้านรับรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตันนะครับมีบุกไปเยือนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมซึ่งเป็นนัดที่อาจจะเป็นนัดชิงของ
อืม
ครับ
premierleague ฤดูกาลนี้เลยก็ได้
เออ
มีเจอเชลซีนะครับที่บ้านมีบุกไปเยือนนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คอันนี้ก็น่าจะไม่ง่ายเหมือนกันมีเปิดบ้านเจอไบรตันมีเยือนฟอเรสต์แล้วก็กลับมาเจอวูฟที่ที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับ
อืม ครับ
ส่วนซิตี้เนี่ยอ่ะเขาจะเป็นทีมที่มีบอลถ้วยรออยู่นะครับก็จะมีแหว่งๆไปบ้างเหมือนกันมีเจออาร์เซนอลด้วยกันเองนะครับมีเจอฟูลแลมมีเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมเจอลีดส์นะครับเยือนเอเวอร์ตันเจอเชลซีที่บ้านแล้วก็ออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับเอ่อก็
ใช่ เกมตกค้างนะกับไบรตันที่เขาบอกว่า
ใช่
to be confirm ต้องรอ confirm ก่อน
ถูกต้องนะครับซึ่งถ้าเกิดดูจากโปรแกรมของทั้งคู่เนี่ยในการเจอ Big Six ด้วยกันเองถ้าไม่ใช่ทีมสองทีมนี้ก็คือเจอเชลซีแต่เป็นปีที่เชลซีอาจจะ
อืม
ไม่รู้จะพูดยากว่าจะหยุด
คุณคุณจะไปเป็นตัวแปรให้เขาคุณจะเป็นตัวแปรให้ใครดี
หยุดใครได้ไหม
อาจจะเป็นแจกแต้มทั้งคู่
เอางั้นเลยเหรอเออ
นะฮะก็ ตอนนี้อาร์เซนอลนำอยู่ สี่ คะแนนนะครับ แต่ว่าแข่งมากกว่า หนึ่ง นัด ดังนั้นตามทฤษฎีเนี่ยถ้าเกิดซิตี้เก็บเกมตกค้างได้ก็จะเหลือส่วนต่างแค่แต้มเดียวสำคัญมาก แปลว่าอย่างที่บอกเกมที่เอติฮัดเนี่ยมันอาจจะเป็นการตัดสิน
อืม
ทุกอย่างเลยเพราะแต้มมันจี้จริงๆ
ครับ
แล้วก็แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นครับอาร์เซนอลจะมีโอกาสโยนความกดดันให้ซิตี้ก่อนด้วยการเล่นกับเซาแธมป์ตันในวันที่ ยี่สิบเอ็ดเมษายนนี้
อืม
ส่วนซิตี้เนี่ยเขาจะ shift เอ่อ switch โปรแกรมไปเล่นกับเอ่อเชฟฟิลด์ใน เอฟ เอ คัพนะฮะแต่ว่าการเจอเชฟฟิลด์ก็ต้องลุ้นว่าซิตี้เขาจะใส่เต็มขนาดไหน
อืม
แบบจะมีตัวหลักลงเยอะมาเดี๋ยวจะพักไว้เล่นในลีกแบบเต็มๆ ตรงจุดนี้ครับอาร์เซนอลก็ห้ามพลาดเองเด็ดขาด ถ้าชนะอย่างน้อยตามทฤษฎีเนี่ยก็จะถือไพ่เหนือกว่านะครับในการไปเยือนเอติฮัดแต่ถ้าเกิดพลาดกับเซาอีกนัดนึงเนี่ยโหเกมเปลี่ยนเลยนะฮะโอกาสจะไปอยู่ในมือของเรือใบแทนแล้วเดี๋ยวเกมนัดที่เจอกันเองเนี่ยยิ่งสำคัญเข้าไปใหญ่
อืม
จะยิ่งเข้มข้นมากขึ้นนะฮะ
อืม
ใช่นะครับ อันนี้คือโปรแกรมของทั้งสองทีม
ใช่
ทีนี้ครับ จุดที่หลายคนพูดกันก็คือเรื่องของโปรแกรมการแข่งขัน อ่าซิตี้เนี่ยเขายังลุ้นในทุกๆรายการเลยนะ
ครับผม
premierleague มีลุ้นนะ เอฟ เอ คัพก็เดี๋ยวเตะรอบรอง
ครับ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโอกาสเข้ารอบรองก็สูงนะครับ คนก็จะถามว่า เฮ้ยซิตี้เตะถี่ขนาดเนี้ย มันมีโอกาสบ้างไหมที่พอเตะบ่อยๆ ร่างกายจะล้า มันจะมีโอกาสสะดุด ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยโอกาสก็มี
อืม
อืม
แต่สื่ออย่างสกายสปอร์ตก็บอกว่าถ้าดูโปรแกรมแบบเชิงลึกละเอียดละเอียดจริง ๆ แล้วเนี่ย เชื่อว่าค่อนข้างเป็นใจกับซิตี้เหมือนกัน มีมุมที่ซิตี้จะแบกรับเรื่องของโปรแกรมที่มันแน่น
อ่า
ๆ แบบนี้ได้นะครับ เพราะอะไรอ่ะไปฟังเหตุผลกันหน่อยด้วยการที่
ครับ
ยู ซี แอล รอบแปดทีมสุดท้ายเลกแรกที่เจอกันกับบาเยิร์นเนี่ยซิตี้ตบบาเยิร์นเลกแรกไปก่อน สามศูนย์ ทำให้โอกาสที่จะเข้ารอบเนี่ยผมประมาณแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะโอกาสพลาดนะครับ เรียกว่าเกมกลางสัปดาห์นี้อาจจะไม่ได้ตึงเครียดขนาดนั้น
ครับ
อืม
แต่ที่สกายสปอร์ตบอกว่าเป็นใจมากกว่าก็คือเมื่อดูจากโปรแกรมการแข่งขันนะฮะสมมุติถ้าซิตี้เข้าถึงรอบรองชนะเลิศ เลกแรกของรอบรอง ยู ซี แอล เนี่ยมันจะเตะวันที่ เก้าถึงสิบ พฤษภาคม และเลกสองเตะ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม นั่นหมายความว่ามันยังอีกสักพักหนึ่งเลยนะ อีกเป็นเดือนนะ
อืม
กว่าจะเตะรอบรองชนะเลิศ
อ่า
มันเลยทำให้หลังจากนั้นเนี่ยทางแมนซิตี้สามารถโฟกัสพุ่งสมาธิไปที่การเล่นเกมลีกได้ก่อน ถ้าดูจากโปรแกรมหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการเจอกันเองระหว่างแมนซิตี้กับอาร์เซนอล
อ่ะขึ้นโปรแกรมหน่อยฮะทีมงาน อืม
ครับ
อันนี้เตะวันที่ ยี่สิบหกเมษายน
นี่ยี่สิบหกนะ
ยี่สิบหก เมษายน แล้วหลังจากนั้นเกมของซิตี้อ่ะจะไม่ได้หนักมาก
อ่า
มีไปเยือนฟูลแลมนะครับวันที่ สามสิบ นะครับมีเจอกับเวสต์แฮมก็เล่นในบ้านตัวเอง แล้วก็เจอกับลีดส์วันที่ เจ็ด พฤษภาคมก็เล่นบ้านตัวเอง เรียกว่าก่อนจะไปถึงรอบรองชนะเลิศ ยู ซี แอล เลกแรกเนี่ยไอ้สามนัดหลังเกมบิ๊กแมตช์ชนกันเองเนี่ยซิตี้โปรแกรมไม่ได้หนักขนาดนั้น
อ่า
ใช่
ยิ่งนัดเจอเวสต์แฮมกับเจอลีดส์เนี่ยโอเคแหละสองทีมนี้อาจจะหนีตกชั้นก็จริงแต่ มันเล่นบ้านซิตี้ทั้งคู่
ใช่
เขาเลยวิเคราะห์ว่าต่อให้มี ยู ซี แอล รอซิตี้อยู่ แต่ซิตี้ก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปโฟกัสสมาธิที่ ยู ซี แอล เพียงอย่างเดียว เพราะกว่าจะแข่งรอบรองมันเดือนหน้า
มันมีให้เว้นด้วยอ่ะ
ใช่ มีให้เว้นนะครับ อาร์เซนอลอาจจะต้องกังวลตรงที่ซิตี้เนี่ยเกมลีกที่เจอกันเองงั้นหลังจากนั้นเขายังใส่เกมลีกได้เต็มที่อยู่นะ แล้วเรื่อง squad depth ทุกคนทราบกันดีว่าของซิตี้ขุมกำลังเชิงลึกเนี่ยค่อนข้างแน่น หรือในทางกลับกันต่อให้ซิตี้ชนะรอบรอง
ครับ
ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ นัดชิงชนะเลิศ ยู ซี แอล เนี่ยมันเตะ สิบ มิถุนายน
โหอีกนานเลย
นะครับ อีกนานเลย ส่วนนัดปิดฤดูกาล premierleague มัน ยี่สิบแปด พฤษภา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เข้าชิงได้ซิตี้ก็ยังโฟกัสในเกมลีกได้อยู่นะ แล้วก็สมมุติถ้าเกิดมีเรื่องนัดชิง เอฟ เอ Cup เนี่ยมันก็เดี๋ยวค่อยมาดูโปรแกรมดูวันการแข่งขันอีกทีเพียงแต่เบื้องต้นทาง
ครับ
Sky Sport เขาวิเคราะห์ว่าไอ้ไอ้เรื่องความแน่นในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยดูแล้วมันมีเปอร์เซ็นต์ที่ซิตี้จะผ่านไปได้
อืม
ครับ
ด้วยการที่มันมีช่องว่าง สมมุติในทางกลับกัน ถ้ารอบรอง ยู ซี แอล มันไม่เตะต้นพฤษภา ถ้ามันมาเตะปลายเมษาขึ้นมาเนี่ยเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาจจะหนัก
ครับ
ซิตี้อาจจะต้องเลือกว่าจะเอาเกมลีกหรือว่าจะเอา ยู ซี แอล กันแน่ แต่พอ ยู ซี แอล รอบรองมันเตะ โอ้โห
เว้นซะ
เก้าถึงสิบ พฤษภาคมเนี่ยเกมลีกหลังจากนั้นซิตี้ไม่ต้องคิดอะไร
ครับ
เน้นทุกนัด เผลอๆเน้นเกมลีกมากกว่ารอบรอง เอฟ เอ Cup ด้วยซ้ำไป
เป็นไปได้
อืม
เพราะว่าแชมป์ premierleague มันใหญ่กว่าแชมป์ เอฟ เอ Cup
เห็นภาพเลย
นี่คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์ว่าด้วยด้วยขุมกำลังเชิงลึกซิตี้ที่ดีๆเนี่ยอาจจะผ่านได้
หลักๆนะตุนมาละสามศูนย์กับบาเยิร์นเนี่ยแหละ
อืม
สบายใจขึ้นเยอะ
ถูก
ใช่
<laughs> สบายขึ้นเยอะ
แล้วแล้วจริงๆไอ้ประเด็นเนี้ยก่อนเกมที่จะเจอกันที่เอติฮัดอ่ะ
อืม
คือต่อให้ไปเจอบาเยิร์นอย่างที่เราบอกมันก็ไม่ได้ไม่ได้หนักอะไรแล้วเจอเบรนท์ฟอร์ดคาดเดาอ่าไม่ใช่เบรนท์ฟอร์ดเชฟฟิลด์ใช่ไหมเนี่ย
เชฟฟิลด์
อืม
ก็คาดเดาได้ว่าซิตี้ก็คงจะไม่ได้มาใส่เต็มนัดนี้แบบโอ้โหเอาทุกสิ่งทุกอย่างลงไปยัดเพื่อเอาชนะเชฟฟิลด์ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น
อืม
ใช่
สามารถแบบรอเลยเพื่อเจออาร์เซนอลวันที่ยี่สิบหกได้เลย
rotate ได้
คืออาร์เซนอลเนี่ยเขาโฟกัสบอลลีกอย่างเดียวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก่อนจะเจอกันวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยอาร์เซนอลใส่เต็มแต่ซิตี้รอบ
ครับ
นั่นแหละ
รองเอฟ เอ ครับเขาก็ rotation ได้นะ
อืม
เพราะเหมือนที่บอกบอลลีกสำคัญกว่านะ
ใช่
ถ้าเขา rotation แล้วมาใส่เต็มในเกมเจอกันเองเหมือนกันเนี่ย สภาพร่างกายมันก็จะไม่ได้หนีกันมากขนาดนั้น
อ่า
เป็นหนึ่งในทีมที่เอาผมว่าบรรดาทีมที่
สนุกสนุก
rotation แล้วทำได้ดีที่สุดไม่มีไม่มีใครจะไปเหนือไปกว่าซิตี้อ่ะ
ถ้าเชิง squad depth เผลอๆเบอร์หนึ่งของยุโรปเลยนะ
อืม ถูกต้องฮะ
อืม
นะอ่ะทีนี้เกี่ยวกับเรื่องอันนี้โปรแกรมเราก็ได้เห็นภาพไปแล้วเนาะเราลองมาดูความเห็นจากกูรูบ้างดีกว่าก่อนที่เราจะมาสรุปทุกอย่างขมวดปมกันอีกทีหนึ่งความเห็นจากกูรูของ
อืม
Sky Sport สามคนที่เราจะพูดถึงจากนี้มีแกรี่เนวิลรอยคีนแล้วก็จิมมี่ฟอยฮัสเซลแบงค์นะครับเป็นตำนานทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับ อืม
ก็พูดถึงหัวข้อ topic นี้เออน่าสนใจเลยนะหากอาร์เซนอลหรือแมนซิตี้ทีมใดทีมหนึ่ง พลาดจบได้แค่ที่สองไม่ได้แชมป์ขึ้นมาใน premierleague ปีนี้ใครจะรู้สึกแบบเขาใช้คำว่า หายนะ disaster มากกว่ากัน
ผิดหวังมากกว่าอย่างเงี้ย
disaster มากกว่ากันคือมันคงเป็นผิดหวังโคตรๆเลยมั้ง disaster เป็นหายนะเลยแบบเป็นสิ่งที่แบบโอ้โห
เออ รับไม่ได้เลย
ล้มเหลวเลยอะไรแบบนั้นผมผมว่ามันน่าจะตีความไปแบบนั้นมาดูกันที่แกรี่เนวิลกันก่อนแล้วกันนะฮะ
ครับ
เนวิลเนี่ยบอกว่า ถ้าพูดถึงตอนนี้นะเขาบอกว่าถ้าอาร์เซนอลพลาดโดยส่วนตัวเขาเขาเชื่อว่าไม่ไม่ใช่หายนะแต่ถ้าซิตี้พลาดทั้งทั้งที่มีฮาลันอันนี้หายนะกว่า
อืม
เพราะอะไรเขาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ย คือเอาวันศุกร์เนี้ยเขาต้องโฟกัสก่อนชนะเซาท์แฮมป์ตันให้ได้เพื่อนำไปก่อนเจ็ดแต้มจากนั้นก็ไปใส่สุดชีวิตเลยถวายหัวเลยในเกมที่เอติฮัดสเตเดียมถ้าชนะได้ผมก็เชื่อว่าอาร์เซนอลจะไปถึงแชมป์ได้อาร์เซนอลยังมีหวังอยู่นะแต่ต้องรีบแก้ไขเนวิลจี้ไปที่สามเรื่องเกมรับความนิ่งแล้วก็พลังงานช่วงท้ายเกมที่เล่นแล้วดูแบบหมดหมด แต่หากถามว่าสุดท้ายแล้วหากพลาดแชมป์จริงๆถึงขั้นหายนะไหม
อืม
เนวิลบอกว่าคุณต้องย้อนกลับไปดูต้นซีซั่นก่อนก่อนเริ่มซีซั่นไม่มีใครคิดว่าอาร์เซนอลจะมาถึงการลุ้นแชมป์ขนาดนี้ใช่ไหม ดังนั้นต่อให้จบที่สองผมก็เชื่อว่ามันจะเป็นซีซั่นที่น่าเหลือเชื่ออยู่ดีนักเตะดาวรุ่งของพวกเขาทำได้ดีมากๆนะครับปีที่แล้วทีมนี้จบที่ห้านะ
จ้ะ
อ่าแต่ย้ำเนวิลบอกว่ามันไม่ได้แปลว่าผมบอกว่าอาร์เซนอลจะไม่เจ็บปวดจะไม่อกหักจะไม่ผิดหวังนะไอผิดหวังนะผิดหวังแต่คงไม่ถึงขั้นหายนะ กลับกันถ้าซิตี้ ที่มีเออร์ลิงเบลฮาลันนะฮะ โอ้โหยิงในลีกเนี่ยอาจจะแตะห้าสิบลูกปีนี้เลยก็ได้
อือฮึ
แจ็คกรีลิชริยาดมาเลสพวกนี้โคตร top form ปีนี้ถ้ายัง top form ขนาดนี้แล้วยังพลาดแชมป์เนี่ย เนี่ยหายนะ <laughs> เพราะว่านี่คือเต็งแชมป์
อืม ครับคือในมุมของ เนวิลมองว่าในมุมฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะเป็นแง่บวกก็ได้ถ้าเกิดพลาดแชมป์เพราะว่าเห็นว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นจากปีที่แล้วแต่ฝั่งของซิตี้คือมองว่าเป็นเต็งแชมป์อยู่แล้วถ้าพลาดเนี่ยในแน่เถอะ
อืม ใช่ใช่ ใช่ แล้วแล้วยิงขนาดนี้ไม่ได้แชมป์เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
มัน อารมณ์ประมาณว่าสิ่งที่เนวิลจะสื่อก็คือว่าความคาดหวังอาร์เซนอลก่อนเริ่มต้นซีซั่นนั้นมันเท่านี้
อืม
อ่า
อืม
แล้วถ้ามันไปไม่ถึงแชมป์ที่มันสูงขนาดนี้ แต่อย่างน้อยขอให้มันเกินกว่าความคาดหวัง
มันขึ้นมาแล้ว
น่าจะรับได้แต่ของซิตี้อ่ะความคาดหวังมันสูงถ้า
อืม
จ้ะ
อ่า
มันไปไม่ถึงก็ถือว่าผิดหวัง
อ่า
ในความเห็นของเขาคนแรกนะครับเอามาดูที่รอยคีนบ้างรอยคีนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ มักจะให้ความเห็นแบบถึงลูกถึงคน
ดุดัน
ตรงๆนะฮะก็รอยคีนบอกว่าสำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดอาร์เซนอลจบที่สอง มันก็จะเป็นซีซั่นที่ไม่น่าเหลือเชื่อไม่มีทางเลยการจบที่สองเนี่ยมันจะเป็นซีซั่นที่ถือว่าไม่สำเร็จนะครับเพราะพวกเขาเสริมทัพมาได้ดีแต่สองนัดหลังสุดมาพลาดนะครับนำก่อน
ใช่
สองศูนย์ แต่ปิดเกมไม่ได้ถ้าพวกเขาไม่ได้แชมป์ลีกสำหรับผมมันจะเป็นอะไรที่น่าผิดหวังมากอย่าลืมพวกเขาเนี่ยร่วมบอลถ้วยไปหมดแล้วนะไม่มีถ้วยอื่นให้ลุ้นแล้วเหลือโฟกัสเดียวก็คือใน premierleague นั่นแหละแต่การเล่นของพวกเขาตอนนี้ดูเหนื่อยล้ามากๆช่วงท้ายเกมอ่ะเริ่มต้นได้ดีแต่ท้ายเกมแผ่วตลอดนะครับก็รอยคีนอาจจะสรุปว่าแต่ที่สองเนี่ยก็คือ
อืม
no แชมป์เหมือนเดิม ก็คือไม่ได้ถ้วย
ใช่
ก็น่าผิดหวัง
ถูกต้องเลยแล้วบอกว่ามันไม่ใช่ซีซั่นประสบความสำเร็จด้วย
อืม
โอ้
อืม
ย
ครับ
โอเค
มาดูความเห็นอีกคนหนึ่งจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลเบงค์นะครับคนนี้เป็นอดีตกองหน้าเชลซีนะครับเขาก็แสดงความเห็นบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเคยนำห่างเจ็ดแต้ม ถ้าพลาดแชมป์ขึ้นมาเนี่ยก็นับเป็นหายนะได้เหมือนกันเพราะตลอดทางเนี่ยคุณนำเป็นจ่าฝูงมาตลอด
ครับ
แม้ต่อให้คุณจะไม่คิดมาก่อนว่าคุณจะเป็นจ่าฝูงตั้งแต่เริ่ม แต่เมื่อเล่นมาแล้วเนี่ยถ้าพลาดเนี่ยยังไงก็หายนะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกในซีซั่นหน้า ทุกทีมก็มีโอกาสแกร่งขึ้นเสมอ อาร์เซนอลอาจจะไม่ได้อยู่จุดนี้อีกก็ได้ คือมันก็ไม่ถึงกับเป็นซีซั่นที่แย่ แต่มันเหมือนกับคุณปล่อยโอกาสแชมป์หลุดมือไปเอง
อืมผมว่าฮัสเซลแบงค์
อือฮึ
ต่อยอดจากสิ่งที่รอยคีนพูดอ่ะ
อืม
ครับ
เหมือนเหมือนอธิบายจากที่รอยคีนพูดแล้วเพิ่มเติมไปอีกว่า นำขนาดนี้แล้วอ่ะมันไม่ได้มันก็คือผิดหวังอ่ะ
อ่ะเราสามคนมองว่าไง
เออ
ผมเห็นด้วยกับฮัสเซลเบงเต็มๆอืมผมว่าถ้าจะมีทีมไหนพลาดคือถ้าเกิดเรากลับมาที่หัวข้อที่คำถามว่าถ้า
อืม
ถ้ามีทีมใดทีมหนึ่งไม่ได้แชมป์เนี่ยทีมไหนน่าเสียดายที่สุดผมว่าอาร์เซนอลน่าเสียดายกว่า
อืม
กับการที่นำมาตลอดแบบมันคือโอกาสในรอบหลายเป็นสิบปีอะที่จะไปแค่เนี้ย
อืม อืม
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่สุดท้ายก็คือแสนไกลถ้าเกิดคุณพลาด
ใช่
อืม
มันคือแล้วเราไม่รู้ว่าอาร์เซนอลจะในปีหน้าๆในปีที่สมมติเราพลาดปีนี้มาแล้วปีหน้าจะกลับมาได้แกร่งขนาดนี้ไหมแบบกินเรียบขนาดเนี้ย
ใช่
ก็ถือว่าน่าเสียดายถ้าเกิดพลาดนะ
ใช่ คำพูดของฮัสเซลแบงก์ก็พูดนะว่าทีมอื่นเขาก็มีโอกาสแกร่งขึ้นเช่น เชลซีอาจจะได้โค้ชใหม่
ยังไม่คา
<laughs>
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลมีการเสริมทัพ
ดหวังเยอะ
เออ
แมนยูเสริมทัพเพิ่มกุนซือเทนฮากก็ระบบแน่นขึ้น
ครับ
ทีมนู้นทีมนี้มีโอกาสแกร่งขึ้นด้วยไงคือทีมอื่นเขาก็ไม่ได้อยู่กับที่
อืม
มันก็อาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสดีๆแบบนี้ให้มาบ่อยๆเอาง่ายๆ
อ่าใช่ใช่
อืม
แล้วผม
ผมเลยมองว่าอาร์เซนอลอาจจะน่าเสียดายกว่านิดนึง
อืม
อืม ส่วนในมุมผมผมว่า ปีสมมติสมมติแล้วกัน คืออย่างซิตี้เนี่ยเราเคยเห็นมาแล้วว่าได้แชมป์ไม่ได้แชมป์มันก็มีปีที่ลิเวอร์พูลได้ซิตี้ก็เป็นรองแชมป์ใช่ไหมเราเคยเห็นมาแล้ว
อ่าอ่า
เอาอาร์เซนอลดีกว่า ถ้าไม่ได้แชมป์ขึ้นมาจะเป็นยังไง ผมว่าหลักๆเลยให้เราดูวิธีการเล่นปัจจุบันก่อนว่า ไอ้ที่เขาเป็นแบบเนี้ยมันฟลุกหรือไม่ฟลุก ในมุมผมผมว่าที่อาร์เซนอลได้ลุ้นแชมป์ premierleague ปีนี้ไม่ฟลุกนะ
อ่า
ดูวิธีการเล่นมันไม่ได้แพ้ซิตี้นะ
อืม
การเข้าทำการครองเกมบุกการครองบอลต่างๆเนี่ย ผมว่าปีนี้อาร์เซนอลเล่นดีจริง ๆ ซึ่งถ้าสมมุติว่าไปไม่ถึงแชมป์เนี่ย ปีหน้าจะวูบไหม ผมว่าใช้คำว่าน่าเสียดาย แต่ถึงขั้นวูบหลุดวงโคจรปีหน้าเลยไหมเนี่ย ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นนั้น เพราะว่า จากในอดีตเราเคยมีเคสตัวอย่างอย่างเช่นลิเวอร์พูลปี สองพันสิบแปด สิบเก้า นำจ่าฝูง อยากได้แชมป์ในรอบ ยี่สิบเก้า สามสิบ ปี แล้วมา
ครับ
อืม
โดนซิตี้แซงอ่ะ คนก็คิดว่า
อืม
โอ้โหลิเวอร์พูลแม่งเกือบจะได้แล้ว
หลุดแน่
แต่พอไม่ได้หลุดแน่ ปีต่อมาเป็นแชมป์จนได้
อืม
อ่าสเปอร์เองก็เหมือนกัน สเปอร์เนี่ยได้ลุ้นแชมป์ premierleague แบบจริง ๆ จัง ๆ ครั้งแรกก็ตอนปี สองพันสิบห้า สิบหก แข่งกับเลสเตอร์ ไปตกมาตาย เลสเตอร์เป็นแชมป์ premierleague คนก็เชื่อว่าสเปอร์เดี๋ยวปีหน้าหลุดวงโคจรแน่ แต่ด้วยวิธีการเล่นของสเปอร์ตอนนั้นที่มันของแท้นะ ยุคของโปเชติโน่ใน ยู ซี แอล ก็ได้เข้ารอบอยู่เรื่อยๆ พอกลับมาปี สิบหก สิบเจ็ด ก็ยังไม่ได้แชมป์แต่ได้ลุ้นนะ
เมื่อ
ปี สิบหก สิบเจ็ด ได้ลุ้นกับเชลซี เพราะฉะนั้นผมอยากดูปัจจุบันก่อนว่ามันเล่นยังไง และถ้าปัจจุบันมันยังเล่นกันดีอยู่แบบเนี้ย ผมว่าปีหน้าต่อให้ปีนี้ไม่ได้แชมป์แต่ผมว่าอาร์เซนอลก็ยังจะอยู่ในกลุ่มแบบ
หัว ตาราง
top two top three ผมว่าคงไม่ได้หลุดแบบน่าเกลียด เพียงแต่ถ้าเกิดสมมติมันเป็นทีมอื่น ได้ลุ้นแชมป์แต่ทรงบอลก็แบบยังเฉยๆแบบไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย อารมณ์แบบเหมือนแบบวูบวาบมีโชคจะตามมาเกี่ยวข้องเนี่ย ถ้าเคสแบบนั้นมันอาจจะหลุดได้
อืม
อาจจะแบบโหเกือบจะถึงแล้วแต่ไม่ถึงแล้วก็หลุดได้ หรือถ้าเกิดเล่นฝีมือจริง ๆ และถ้าเกิดมันมีมุมไหนที่มันจะหลุดได้ไหมก็อาจจะเป็นสเปอร์อีกเหมือนกันที่สเปอร์ยุคพอชเนี่ยสิบห้า สิบหกลุ้นแชมป์สิบหก สิบเจ็ดลุ้นแชมป์อ่ะสิบเจ็ด สิบแปดอาจจะไม่มีอะไร สิบแปด สิบเก้า เข้าชิง ยู ซี แอล
เออ
แล้วแพ้ และสเปอร์เริ่มหลุดหลังจากนั้น สเปอร์พยายามอยู่ สี่ ปีแล้วไม่ได้ ถึงจะหลุด แต่ของอาร์เซนอลน่ะผมว่า
อืม
gen ใหม่ของพวกเขาอะยุคใหม่ของพวกเขาอะ
เพิ่งครั้งแรก
มันเพิ่งปีแรก
อ่า
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าต่อให้ปีนี้อาร์เซนอลโดนแซง ผมว่าปีหน้ายังได้ลุ้นอยู่
เข้าใจ
แต่จะเป็นแชมป์ไหมอันนี้ไม่ทราบ ยกเว้นถ้าเกิดปีนี้ไม่ได้ ปีหน้าไม่ได้ ปีที่สามไม่ได้ ปีที่สี่ไม่ได้
อ่านะอันนั้นค่อยเสียว
มัน
อันนั้นมันอาจจะเสียได้
ใจมันจะค่อยๆไป drop ไปทีละนิดทีละนิด
ใช่ใช่ผมมองแบบนี้
เออ
อืม
ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะผมว่าเห็นด้วยกับที่โบ๊ทพูดมาเลยว่าไอ้เรื่องวิธีการเล่นนั่นคือสำคัญมาก
อืม
ผมว่าอาร์เซนอลมาถูกทาง
อืม
ใช้คำว่ามาถูกทาง ผมรู้สึกเลยว่าปีนี้ถ้าได้แชมป์
ไม่มีข้อครหา
ไม่มีข้อครหาหรือถ้าพลาดอะไรมุมของคนกลาง เข้าใจแหละว่ามันต้องเป็นอะไรที่เสียดายเพราะอุตส่าห์นำมาขนาดนี้สมมุตินะ
เออครับ
แต่แบบ ถ้าจะมองจากแง่บวกจากในนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าแม่งภูมิใจได้กับแบบคุณสู้กับทีมอย่างซิตี้แล้วสมมติผมเชื่อว่าถ้าแพ้นะ
อืม
ไม่กี่แต้มอ่ะแต้มสองแต้มมันเสียดายจริงแต่คุณฟัดกับซิตี้ได้ขนาดนี้มีไม่กี่ทีมที่ทำได้
ไม่ว่าคุณจะแชมป์หรือไม่แชมป์อาร์เซนอลผมบอกได้อย่างเดียวก็คือปีหน้ายังไงคุณก็มีโจทย์ให้ทำอยู่แล้ว
อ่า
ถ้าคุณไม่ได้แชมป์ปีนี้โจทย์ปีหน้าคือคุณจะทำยังไงเพื่อเป็นแชมป์ หรือถ้าเกิดคุณได้ปีนี้โจทย์ปีหน้าคือคุณจะป้องกันแชมป์ยังไง
ป้องกัน
และปีหน้าคุณต้องไปเล่น
ใช่
ยู ซี แอล
อ่ะ
โปรแกรมมันจะหนักกว่านี้มันมีโจทย์ให้คุณลุ้นอยู่แล้ว
ถูกต้อง
แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่ายังไงก็ตามปีนี้พวกคุณเล่นดีจริงๆแล้ว
อ่ะสรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับว่าเอาเอาณตอนนี้ก่อนกับสิ่งที่เหลืออยู่เราคิดว่า
อืม
เปอร์เซ็นต์แชมป์เนี่ยคุณเอ็นเอียงไปทางไหนมากกว่ากันกี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าเราน่าจะคิดคล้ายๆกัน ผมว่าถ้าเอาในแง่ของความรู้สึกอะจริงๆเอาใจช่วยอาร์เซนอลเพราะว่า <laughs> ซิตี้มันได้บ่อยแล้ว เอาว่ากันตามตรงซิตี้มันได้ปีเว้นปีอะ
ใช่ คือถามว่าซิตี้ถ้าได้แชมป์เขาเอาไหมผมว่าเขาเอาแฟนซิตี้เนี่ยเอาหมดแหละแต่
เอา
ถ้าไม่ได้แล้วพวกเขาไปโฟกัสในแชมเปี้ยนลีกแล้วเขาได้แชมเปี้ยนลีกเขาไม่เขาฟินโดยที่ไม่
อันนั้นก็ฟินเหมือนกัน
ในมุมคนนอกอะซิตี้ได้แชมป์อ๋อได้อีกแล้วเหรอ
อะไรเลย
ได้อีกแล้วเหรอใช่ไหมผมแบบก็เลยรู้สึกว่าซิตี้เขาเขาเก่งจริงแล้วเขาได้บ่อยแล้วผมก็เลยแบบอาจจะแบบเอาใจช่วยอาร์เซนอลหน่อยแต่ถ้าตัดเรื่องของความเอาใจช่วยไปอ่ะดูจากโมเมนตัมตอนเนี้ย
อ่า
แม่งเอียงทางซิตี้ว่ะ
ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ยเอียบแอบเอียงซิตี้แล้วเหรอตอนนี้
หมายหมายถึงว่าโมเมนตัมนะ
เออโมเมนตัม
คือถ้าเอาเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์แชมป์เนี่ย ผมให้อาร์เซนอลห้าสิบห้า ซิตี้สี่สิบห้า
อือฮะ
อืม
แต่ถ้าสภาพจิตใจอ่ะ ตอนนี้มันเป็นอาร์เซนอลสี่สิบแมนซิตี้หกสิบเลยนะ
อืมเห็นด้วย ซึ่งถ้าตามหลักเอาแค่เรื่องแต้มอย่างเดียวเลย ผมควรจะต้องให้อาร์เซนอล ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แมนซิตี้
อืม
สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
อืมอืมอืม
แต่ผมขอ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกัน
โอ้
อืม
เพราะผมยังเห็นด้วยกับโบ๊ทเลยเรื่องที่สภาพจิตใจ
โห
คือซิตี้นี่แม่งสุดๆจริงๆ
ครับ
ไอการที่แบบจะเข้าเบรก run ยิงชนะยาวเขาทำมาให้เห็น
อืม
อยู่นักต่อนักหลายต่อหลายปีแล้วอ่ะมันมันเป็นไปได้ที่จะเกิดเคสแบบนั้น แต่ ห้าสิบ ห้าสิบ ผมว่าอาร์เซนอลก็อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่างที่เนวิลบอกก็บอกว่าศุกร์นี้คุณเอาชนะเซาให้ได้ก่อน คุณต้องแบบหยุดสะดุดแล้ว จากนั้นค่อยไปสู้ถวายหัวที่เอติฮัดอะไรก็เกิดขึ้นได้
โยนความกดดันให้ซิตี้ให้ได้ก่อน
ใช่
ใช่
อืม
นะฮะอืมประมาณนี้
โห ก็ส่วนตัวผมผมถ้าทฤษฎีและปฏิบัติเลยก็ต้องให้อาร์เซนอลก่อนแหละเพราะว่าแต้มมันนำในทางทฤษฎีแต้มนำทางปฏิบัติคือโฟกัสกับรายการเดียวเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องก็ต้องถือความได้เปรียบในตัวเองมากกว่าก็แค่ขึ้นอยู่กับอุบัติเหตุฟุตบอลแล้ว
อืมอืม ครับผม อืม อืม
ว่าจะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นพลิกความคาดหมายไหมตั้งแต่เกมกับเซา
ครับ
ถ้าเกมกับเซามีสะดุดอีกอันเนี้ย <laughs> ผมว่าเปอร์เซ็นต์จากแค่ห้าสิบหกสิบมันจะมันจะกลับเลยนะ
โอ้โห เหี่ยวเลยนะถ้า
มันจะกลับแบบน่ากลัวเลยแหละ
ถ้าไม่ชนะเซานี่เหี่ยวเลยนะ
เพราะกับเอติฮัดเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แทบจะมันแทบจะเป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้วที่เขาเก็บได้ทุกทีมอะซิตี้อะ
ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราตีมาทั้งสองทีมยังมีโอกาสเยอะพอๆกัน
อืม
ใช่
นั่นนั่นก็เป็นการสรุปรวมแหละว่า ตอนนี้ยังบอกไม่ได้จริงๆ เราได้แค่คาดเดาเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในใกล้เคียงกัน
ครับ
นะ สุดท้ายผมว่าลุ้นจนถึงนัด นัดรองสุดท้ายนัดสุดท้ายแบบนี้เลยอะ
เออ
อืม
คาดเดาไม่ได้หรอก
เป็นเป็นซีซั่นที่สนุกมาก
เอา e-super computer มาคาดแม่งก็เบี้ยวตั้งกี่ปีแล้ว
เออ เบี้ยวตลอด เดี๋ยวเปลี่ยนไปเรื่อยด้วยนะไอ้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ย
<laughs> ไม่เคยตรงแล้ว
อ่ะ
นะอ่ะฝากติดตามไว้ด้วยครับ
เออ
ใช่ครับ ก่อนจากไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราอีกครั้งครับ เริ่มจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองครับ
คอบอลคอช้างคอเดียวกันครับผมน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างและขอบคุณทางด้านของ KBank ครับหรือว่าธนาคารกสิกรไทยที่มาพร้อมกับ K Plus แอปพลิเคชันบนมือถือโหลดฟรีอย่าลืมโหลดมาใช้งานกันนะครับรวมไปถึงรถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next ครับ Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดมาพร้อมดีไซน์ภายนอกโดดเด่นครับชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคันและก็ชุดสติกเกอร์
อืม
จี แอล Next Edition เสริมเอกลักษณ์ด้วยวัสดุแต่งคอนโซลและแผงประตูลายเคฟล่านะครับเพลินไปกับจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้ว รองรับเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect พร้อมด้วยระบบความปลอดภัยครบครันเลยครับพบกันได้แล้วที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์
ครับผม
กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Siamsport ด้วยนะครับ เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์ เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนาม ช่วงนี้เราสามคนและทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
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 สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ